ลาเผากัน จิ้มน้ำจิ้มแล้วนะครับ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย ดูจิ้ม จึบจึบ นี่ นี่น้องผม
มันรวมเลย
เอ้ย อย่ากิน อย่ากิน เจ็บ อ้าว นี่นะครับ ขอเยอะประมาณนี้เลยนี่
มากาไม่กินกาไม่ได้ลูกกา
อ่ะ กินต่อ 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 นี่
ตาย มึงไม่นอนมากลางคืนมึง มึงไม่ได้นอนกับมึงเนี่ย
มา นี่ ตะเล่นะ ตะเล่นะ มา น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ จิ้มไปเลย จิ้ม มาแน่ ประมาณนี้
ใส่เกลือ ใส่เกลือมา
ข้าว
มันโมกทุกได้จ้า นะ เดี๋ยวก็นั่นเลย อย่าเลยจ้า แต่มึงไม่โม่
เกลือ
เออ
ว้า
คนนั้น คนนั้น คนนั้นนะ
เรียกอ่ะ
สีมันสวย คนนั้นอะไรอ่ะ
<laughs>
อร่อย คนอร่อย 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 เป็น มึงมาพ่อดักมา มา ไม่ได้
เอ็ม
ไม่ได้จ่าย
เกลือ
แล้วไปถือปลาโก้สวงท้องโลย
อ่ะ
ปลา เลยกับปุยที่เขาเกลือ
เอาปลาหายไปไหนหมดอ่ะ
เอาปลาค่ะ ปลา ปลาค่ะ โอ้
เจ้าที่จะ แต่มันเคี้ยวไหมเนี่ย เคี้ยวไหม
ปึ๊บ มา
เนาะ กินนี่
จิ้มกันเลย นี่
กินเลย กินเลย ไม่ต้องจุ่มแล้ว น้ำแข็ง เออ น้ำแข็งแต่ใส่ปลานี่ ใส่หมดนี่ ปลา
เปรี้ยวมาก
ข้างนอกไปเลย แต่เดี๋ยวของล่างไปเลย ปลาอยู่ข้างนอก
ถ่ายรูป
ทำเลย ปลา
โคตรอร่อย
ไม่ต้องพูด กินเลยลูกกินเลย
มากินกันต่อเลย อุ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มแบบเด่นๆ โอ้ไม่ ดู ดูเลย โคตรใกล้อ่ะ มานี่
ตามมา
ลองกินข้าว ก็กินเกลือ อร่อยมาก
หนูไปโรงพยาบาล
กินต่อ
อยู่บ้านจ้ะ
นี่ ตัวเบิ่มๆ จิ้มน้ำจิ้มซี ตก มานี่ดูดูดู ตกนะครับตก
ก็เหนื่อยก็เลย
จิ้ม
พอกูร่มตัวนี้
อือหือ
ไปมานั่งข้างกูร่มไปตัวนี้ยายนั่ง
ทำตัวไปหนึ่งไปหนึ่ง อู
นั่นไงโอ้มนี่ นี่กินดากาวนี่ เอาตัวนี่ตัวแป๊บ นู่นพี่ใส่ไม่เหลวลาวเลยพี่ ค่ะ
กินบ้าง มาแล้ว
ใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูก
จิ้ม อุ้ย
ใส่ลูกป๋าเลยไม้ลูกป๋า
จิ้มอะไรนะ
ป๋าเลยไม้ลูก ให้กิน หกเลยมา อืมอืมอืม อยู่ที่ตัวห้าสามโล ไม่ตัวห้าสามโล ตาโล
ปลาเยอะมาก
ตาไปซื้ออะไรไม่รู้
อ้าว
เอาพี่โซ เออแบบกินนักก้าวเลย
แพท
เออ
จิ้ม จิ้มนั้น
ไม่ลูกมึงต้องเอาโจรเด็กกินข้าว
มาจิ้มกับ
โอ้ย
จิ้มซี
อ๋อเยอะไปตักนี่ได้ดิ
นี่ ไปหนึ่ง
น้ำสักกู น้ำลงน้ำมือแล้วเจ๊ก่อนจ้ะ เจ๊ก่อน
สองนะครับ คูณสองเลยนะ นี่
อะไรอย่าพูดไปนี่ เรื่องไม่เยงนะด้วย
มึงเคยพวกเวลาก็ เวลาบอกว่ากูยายถึงมีบ้านนะกันโยก มึงว่าตาตีมันนั่งเหนื่อย
กินปลาหน่อย หาปลาให้หน่อย หาปลาให้หน่อย หาปลา ว้าว จิ้มน้ำจุ่มซาฟูด นี่จิ้มน้ำจิ้มซาฟูดแล้ว
ไอ้น้องบี้
น้ำอยากกินน้ำใสอันน่ะ เดี๋ยวนะ น่ะตุ๊กเปียวน้ำอื่นอยากกินแต่น้ำนี่
What? นะ นี่ หนูนี่
ยิ้มดิลูก ยิ้มดิ
ไปกลางแม่ ไปกลางแม่ ไปกลางหมา ไปหน่อย ไป ไปกลางหมา ไป ไปบ้าง ไป อ่ะ กินกันต่อครับ
โดด นึกว่าหนู ไหนเราบาหนู นี่ แม่จะตัดแม่มาเลยตูน
จิ้มน้ำจุ่มซาฟูด การ์ตูน การ์ตูนน้องผม นี่น้อง อุ้ย <laughs> กินปลา จิ้มกับน้ำจุ่มซา มากินกันต่อเลยครับ มากินกันต่อเลยครับ
มา เพื่อนไอ้หน่วยน้องเลยที่มา
มากินต่อ
เร็วเร็วเร็ว
อีโมจิครับ
เพื่อนไอ้หน่วยน้องเลยมั้งเนี่ย ติ๊กต็อกเร็ว
บ๊ายบาย มากันหน้านะครับ บ๊ายบาย
เอาลงมีมาได้เร็ว
งำงำงำ